เล็กบวกหนึ่งนะครับของท่านของพี่ยงยุทธนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของความเห็นของสมาชิกพรรคพลังธรรมใหม่นะครับ ในข้อแรกนะครับสถานการณ์ความขัดแย้งในประเทศได้ลุกลามจากเดิมที่มีการเรียกร้องไล่ท่านนายก แก้รัฐธรรมนูญ ตอนนี้กลับมาเป็นเปิดหน้าจาบจ้วงสถาบัน เปลี่ยนประเทศเป็นระบบสาธารณะภายใต้ข้ออ้างของการกล่าวว่าเป็นการปฏิรูปสถาบัน ดังนั้นกลุ่มเราก็มีจุดยืนที่ชัดเจนว่าเราจะปกป้องสถาบัน ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติอย่างถึงที่สุด ในประเด็นที่2นะครับ สำหรับพรรคพลังธรรมมองเห็นว่าทุกฝ่ายต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาปากท้อง เพราะว่าการระบาดของโควิดส่งผลให้เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกอย่างไม่เคยมีมาก่อนของประวัติศาสตร์โลก พอๆกับสงครามโลกเลยครับ ดังนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกฝ่ายต้องร่วมกันในการแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนก่อน ในข้อที่3นะครับ เราก็ขอเรียกร้อง ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ต้องดำเนินการ ในการจัดการการชุมนุมโดยสันติวิธีไม่ใช้ความรุนแรง นะครับ เช่นฝ่ายรัฐบาลในส่วนตัวของพรรคพลังธรรมใหม่เราก็เรียกร้องของให้รัฐบาลได้มีการพิจารณาทบทวนพรกฉุกเฉินมีความจำเป็นหรือไม่ ณ วันนั้นอาจจะมีความจำเป็นเพราะ เกิดการ จาบจ้วงสถาบันอย่างไม่เคยมีมาก่อน ดังนั้นถ้ารัฐบาลไม่ทำก็อาจจะผิด 157 รัฐบาลก็อาจจะมีความจำเป็น แต่พอถึงวันนี้แล้วก็อยากจะให้รัฐบาลได้พิจารณาทบทวน และ รัฐบาลต้องอำนวยความสะดวกให้กับม็อบ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถสุขาไฟฟ้าหรืออะไรต่างๆ ช่วยป้องกันอย่าให้มือที่3มาลอบทำร้ายผู้ชุมนุม ที่จะเป็นการป้ายสีว่ารัฐบาลเป็นคนทำ รัฐบาลควรจะใช้หลักรัฐศาสตร์เป็นหลักแทนหลักนิติศาสตร์ต่อผู้ชุมนุม ซึ่งล้วนแต่เป็นลูกหลานของเรา และจะเป็นผู้สร้างอนาคตของชาติต่อไป เชื่อว่าอีกไม่นาน นะฮะเขาเหล่านี้จะสู่บทเรียนได้ว่าความจริงคืออะไร แล้วก็สถาบันหลัก สถาบันกษัตริย์มีคุณูปการต่อ ชาติไทยอย่างไรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ทางพรรคเราก็มีความคิดเห็นเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ